สวัสดีครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มมาให้ชมหนึ่งตัวนะครับ ไก่หนุ่มใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูง สายเยียนะครับ พม่าง่อนอายุ 7 เดือนครับ น้ำหนักตอนนี้ 2.5 โลนะครับรอยชน 2627 เยียดำรอๆเลยนะครับตัวนี้ ดูครับ ลักษณะดีครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ ดูครับความรอ สีเยียดำหน้าตารอๆเลยนะครับ ดูมองมุมไหนก็รอนะครับตัวนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจก็กดไปที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ รูปหล่อมากครับตัวนี้เหยียดำรอๆเลยนะ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ